เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราซื้อ
อ๋อแล้วเนี่ยไอ้มันมาจากไหนนะพี่อิหร่านนะครับ
อิหร่าน มีอิหร่านกับไนจีเรีย
ครับ
ไม่เชื่ออีกแล้ว
ไอ้อะไรนะพี่เจประกอบอะครับ
เจลกรอบ
ครับ
ไอ ปีเตอร์ชูไมเคิลดูฮานเป็นคนผลิตขึ้นมาตัวนี้ ไอ้ไม่เชื่อจริงเหรอวะ ฮะ
เชื่อครับ
แหมอยากให้เห็นเชฟโรเลตจังเลย จะบอกว่าโอ้โหฟอร์มเร็วเหนือความบรรยาย
เชฟอะครับ
ในตระกูลแล้วนะเชฟเนี่ยแต่งวิ่งสุดแล้ว
อ๋อแลมโบนี่สู้ไม่ได้อะครับ
พี่ไปแข่งเขามาหมดแล้วไม่มีใครสู้ได้สักคัน เฮ้ยเสียงเทอร์โบออกแล้ว
โบออฟอะ
ไอ้หนุ่มนี่เมาเนื้อมาแง่เลย เอาเนื้อ
เพื่อนเพื่อนดูดที่ผมนั่งแม่งเลยเมา
ล่ะ
ครับ
พี่ชอบไหมรถอะไรที่มันเป็นความเร็วอะ
ครับและไอพี่ไม่ชอบไอพวกบิ๊กไบค์อะครับ
มอเตอร์ไซค์อะ
ไอมอไซค์อะครับ อันตราย
พี่ก็ขับได้หมดอะ
แต่แม่งโคตรเท่นะผมเห็นน่ะ
มันก็ขับได้ ตรงไปมันถึงเลยพอดีเลยป่ะวะ
รู้สึกว่าต้อง เดี๋ยวแยกนี้เลี้ยว
เนี่ยมันเป็นเส้นเนี่ยตรงไปเนี่ยมันจะไปเจอสามเสนนะ
ตรงตรงไป ครับ
แล้วมันจะมีด่านตรวจเยี่ยวด้วยข้างหน้า แถวเนี้ยกูไม่รู้ตรงไหน คนเราอย่าไปคิดอะไรมากเกิดหนเดียวตายหนเดียว
ครับ
จำคำพี่ไว้ ต่อไปมันก็จะคิดอย่างพี่ ไม่มีอะไรแน่นอนแล้วตั้งแต่ทหารมันขึ้นเป็นใหญ่แล้ว ไม่ว่าทำผิดอะไรก็แล้วแต่เราต้องหนีไว้ก่อน
พวกมันเยอะเลย
อยู่ไม่ได้อยู่เราตายจำไว้ ต่อไปกฎหมายมันจะครอบ ยิงคนตายอาจจะประหารชีวิตเลย
ครับเปลี่ยนใหม่เลยข่มขืนประหารเนี่ยครับ
ไม่ว่าจะเผลอทำผิดอะไรก็แล้วแต่ต้องหนีก่อน
แล้วหนีไปอยู่ไหนเนี่ยครับ
ไม่รู้อ่ะต้องหนีก่อนนะครับ ดูแบบทักษิณเนี่ย
โอ้ ไป10 กว่าปีไม่ได้กลับเลย
คนมีตังค์อ่ะ มันก็ต้องคิดอย่างนั้นแหละ
โอ้แต่เงินเขานี่ใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดเลยพี่
ทหารเป็นใหญ่มันเป็นมหาอำนาจ ทหารน่ะมึงเถียงมันได้ที่ไหนอ่ะ มันสั่งยกสั่งวิดพื้น
บางทีมีเรื่องอะไรมัน
สารพัด
ตบเราก่อนด้วยแล้วค่อยถาม
มันผิดมันว่ามันถูก มึงต้องอ่อนน้อมถ่อมตนกับมันอ่ะอย่างเดียว มันบ้าอำนาจ เขาฝึกมันมาแบบนี้ ว่ากูเห็นทหารเกณฑ์มันขึ้นรถมามันนั่งด่าประยุทธ์ทุกวันเลย
<laughs> ด่าเลยครับ
เกลียดมันนะเนี่ย
อ่ะมันไม่ใช่คนดีอะครับ
มันไม่ใช่คนดีอย่าไปคิดว่ามันเป็นคนดีหนุ่มเอ้ย เองจำคำพี่ไว้กันปีหน้าเองคอยดูดิ ปีหน้าจะไม่มีการปราบยาแล้วปีใหม่อ่ะ
หมดจะหมดแล้วครับ
จะมีแต่ปูพื้นวางเครือข่ายยาเสพติดใหม่ มันจะเริ่มปูพื้นตั้งแต่ตอนนี้ไปแล้วเพราะมันเริ่ม มันล้างไพ่จะเสร็จแล้วไงเสร็จหมดแล้ว
ล้างไพ่นี่อ๋อ
ก็จับการพนันทุกอย่างจับยาเสพติดทุกอย่างและยึดมันเป็นของตัวเอง
ครับ ครับ เดี๋ยวมันก็เตรียมปล่อยของมัน
เองไม่เข้าใจเหรอ ว่าล้างไพ่แปลว่าอะไร
ล้มกระดานเลย
มันต้องการอยากจะมีเงินมีอำนาจ อยากจะสะพัดแบบพวก นายกรัฐมนตรีมันทำอย่างนี้หลายครั้งแล้ว และ ครั้งนี้มันเป็นเกมการเมืองที่ไอ้เนี่ยมันรวมหัวกัน มันหัวกันมาหมดแล้วทหารตำรวจกับไอ้ใครนะ ไอ้ที่เดินมาท้วงชื่อเฮียนะ
ไอ้ไอ้สุเทพครับ
คนใต้เหมือนกัน นักศึกษาธรรมศาสตร์เลยไม่เฮือ
ครับ
มีผลประโยชน์ให้กันอยู่ เอื้อผลประโยชน์อะ
ก็สุเทพดูมียิง99ศพแม่งไม่ติดคุกเลย
แต่คอยดูนะ เดี๋ยวมันจะมีการหักหลังเกิดขึ้น
หักหลัง
นักศึกษาเดี๋ยวมันจะมีการหักหลังเกิดขึ้น เดี๋ยวพอไอ้สุเทพครอบ ทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในแก้วใบเดียวนะ ทีนี้แหละ ใครกระด้างกระเดื่องตาย
ครับ
ผู้หญิงห้ามใส่กระโปรงสีนี้ ใส่ตาย
ยังกับเกาหลีเหนือเลย
เดี๋ยวเองคอยดู พี่ไม่ได้อย่างว่าอย่างนี้หรอกพี่อ่านคนน่ะ อ่านคนอ่านแล้วมันถึงแก่นเลย ว่านิสัยและสันดานมันเป็นอย่างไร เพื่อนตัวเองแท้ๆกินนอนอยู่ด้วยกันทุกวันไม่คิดเลยว่าแม่งทำเรา
เลี้ยวผมรู้สึกจะ เลี้ยวซ้าย <laughs> เอ้ยเลี้ยวขวาครับพูดผิด
ไปซ้ายไหมเหรอ
อ๋อผมต้องไปขวาครับ
ฮะ
เออ ซ้ายหรือขวาจำไม่ได้
ไอ้นี่จะสวนสุนันท์แล้วนะ
อ๋อเลี้ยวขวาขึ้นไปเลยครับ
ขวานี่เหรอ
ครับผม
ขวาไหน
ขวานี้เลยครับ
เฮ้ยมันเลี้ยวได้เปล่า
อ๋อได้ได้พี่ได้
เฮ้ยเหี้ย พี่หนุ่มแม่งบอกกระทันหัน
<laughs> โทษทีพี่ครับผมลืม
ไม่กูใจหายเลยเนี่ย